ความก้าวหน้า สิ่งที่เราต้องเตรียมก่อนเข้าสู่ระบบนะคะ 1. ข้อตกลงที่ทำไว้กับสสส. 2. รายละเอียดกิจกรรมที่เราจัดไปแล้ว 3. ไฟล์รูปภาพประกอบการจัดกิจกรรมนั้นๆ และ 4. ข้อมูลเกี่ยวกับค่าใช้จ่าย โดยแยกค่าใช้จ่ายตามกิจกรรมให้สอดคล้องกับข้อตกลง การรายงานความก้าวหน้า หน้าจอจะแสดงผลให้เลือกงวดงานที่เราต้องการรายงานบันทึก โดยเราจะคลิกเลือกรายงานความก้าวหน้าให้ตรงกับงวดที่เราต้องการบันทึกนะคะ จากนั้นหน้าจอจะแสดงผลดังนี้ แถบที่ผู้รับผิดชอบโครงการจะต้องรายงานจะประกอบด้วย 4 แถบคือ ผลการดำเนินงาน ความก้าวหน้า ผลลัพธ์อื่น ๆ และรายงานการเงิน อันแรกสุดให้เราคลิกเลือกแถบผลการดำเนินงาน นำวัตถุประสงค์ มากรอกโดยนำข้อความจากข้อตกลงโครงการมาใส่ หากมีมากกว่า 1 วัตถุประสงค์ให้กดแถบเพิ่มวัตถุประสงค์ กรอกข้อมูลตัวชี้วัดผลลัพธ์ที่ตั้งไว้ โดยนำข้อความจากข้อตกลงมาใส่ ซึ่งตัวชี้วัดผลลัพธ์ก็ควรจะใส่ให้สอดคล้องกับวัตถุประสงค์ที่เราตั้งไว้ ในช่องผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจริง ให้ใส่ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจากการดำเนินโครงการ จากนั้นลงมาด้านล่างมันจะมีแถบให้เลือกกิจกรรม หน้าจอเกิดขึ้นใหม่แล้วคลิกคำว่าเพิ่มกิจกรรม เมื่อเพิ่มกิจกรรมจะมีข้อมูลทั่วไปให้เรากรอก โดยเราจะต้องกรอกข้อมูลที่มีดอกจันให้ครบถ้วน ประกอบด้วยชื่อกิจกรรม วันที่เริ่มจัดกิจกรรม สถานที่ และกลุ่มเป้าหมายที่เข้าร่วมในกิจกรรมนั้นๆ จากนั้นกดบันทึกกิจกรรม ในช่องรายละเอียด ให้ใส่ข้อมูลรายละเอียดหรือรูปแบบกิจกรรมที่จัด โดยระบุให้ชัดเจนว่า ใคร จำนวนกี่คน ทำอะไร ที่ไหน เมื่อไหร่ อย่างไร กรณีที่กิจกรรมนั้นมีการจัดมากกว่า 1 ครั้ง ให้ใส่รายละเอียดในแต่ละครั้ง ว่าใครทำอะไรที่ไหน อย่างไร วันที่เท่าไหร่ ให้เรียบร้อยตรงช่องรายละเอียดกิจกรรมนี้นะคะ จากนั้นก็สรุปข้อมูลผลลัพธ์หรือผลผลิตที่เกิดขึ้นจากการทำกิจกรรมนี้ให้ชัดเจน ในส่วนของช่องรูปภาพและไฟล์แนบ ให้กดปุ่มอัปโหลดรูปกิจกรรม อย่างน้อย 3-4 รูปต่อกิจกรรม โดยเลือกภาพที่สื่อถึงกิจกรรมสำคัญที่ทำ ในส่วนของไฟล์วิดีโอ ให้ไปอัปโหลดใน YouTube และนำ URL ของ YouTube มากรอกในช่องนี้นะคะ นอกจากนี้ถ้ามีไฟล์อื่นๆ เช่น แผ่นพับ โปสเตอร์ สื่อประชาสัมพันธ์ หรือรายงานการประชุมก็สามารถอัปโหลดได้เช่นเดียวกัน ในส่วนสุดท้ายจะเป็นแถบงบประมาณ ให้เราระบุค่าใช้จ่ายต่างๆที่เกิดขึ้นในกิจกรรมในช่องนี้ โดยช่องรายรับ งบที่ได้รับให้กรอกตามที่ระบุในข้อเสนอโครงการ จากนั้นตรงรายจ่ายให้ระบุตามรายจ่ายที่เกิดขึ้นจริง ตรงกับหลักฐานการใช้จ่ายเงิน แยกเป็นหมวดประเภทต่างๆ ซึ่งสามารถดูคำอธิบายหมวดได้ โดยเอาเมาส์ไปคลิกที่ ปุ่มสีเทานี้นะคะ เมื่อบันทึกข้อมูลเสร็จแล้วกดปุ่มบันทึกกิจกรรม หลังจากเราบันทึกข้อมูลเสร็จแล้วหน้าจอจะแสดงผลดังรูป เราก็สามารถทบทวนว่ากิจกรรมนี้สถานที่ที่ไหน กลุ่มเป้าหมายเป็นใครรายละเอียดและผลที่เกิดขึ้นจากการทำกิจกรรมได้ ถ้าสมมุติว่าข้อมูลเรายังพบว่าเราต้องการแก้ไขก็สามารถกดปุ่มแก้ไขได้ค่ะ รวมทั้งรายละเอียดงบประมาณด้วย